สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 565 ค่ะ 565 รหัสด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่อถ้าสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ แอดไลน์ ID อันนี้เท่านั้นนะคะ มีตัวแอดนำหน้าและก็ VIPA วิภาค่ะ หรือโทรมาสั่งได้ที่เบอร์โทร 2 เบอร์ด้านบนขวามือนี้นะคะ อีก 2 ช่องทางค่ะ นั่นก็คือเพจ Facebook นะคะ ถ้าท่านไหนเล่นค่ะ ก็ไปพิมพ์คำว่าค้นหาร้านลูกไม้วิภาค่ะ คุณแม่สามารถสั่งช่องทางนั้นก็ได้นะคะ หรืออีกช่องทางนึงก็เป็นช่องทางเปิดใหม่ของเราก็คือ TikTok นะคะ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามไว้ด้วยสำหรับใครที่เล่นนะคะ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นร่วมกับทาง TikTok ค่ะ เขาจะมีแบบว่าให้เก็บโค้ดส่วนลดอะไรนะคะ ก็เผื่อจะได้ไปลดช่องทางนั้นกันนะคะ รหัสนี้ 565 นะคะ นานมากคลิปเรียกน้ำย่อยด้วยการแบบปล่อยคลิปผ้ารายนี้ แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่แบบดีเกินคาดมากๆคุณแม่คะ อันนี้คือน้ำส้มลงคลิปว่าลายผ้าตัวนี้นะ เป็นงานผ้าเกาหลีนำเข้านะคะ เป็นงานผ้าบุหงาดอกรอยลายนี้คือแบบทุกคนยอดวิวเยอะมากใน TikTok ยอดวิวแบบน่าจะ 3-4 หมื่นแล้วอะค่ะคุณแม่ คือทุกคนสนใจลายนี้มาก แล้วก็วันนี้นะคะ อันนี้คือน้ำส้มไม่บอกตรงนี้เลยนะว่ารหัส 565 งานเสื้อลูกไม้ตัวนี้ไม่มีพร้อมส่งนะคะ แต่ทีนี้คลิปนี้ค่ะจะมานำเสนอ 2 แบบให้คุณแม่สามารถเลือกสั่งตัดได้ ฟังนะคะ ฟังดีๆนะ ไม่มีพร้อมส่งนะคะ แต่จะมีเฉดสีทั้งหมด 12 เฉดสี เดี๋ยวน้ำส้มจะขึ้นเฉดสีให้พร้อมกับขึ้น number ตัวเลขนะคะว่าเฉดสีนี้เฉดสีที่ 1 เฉดสีนี้เฉดสีที่ 2 นะคะ และสามารถสั่งตัดได้ 2 แบบแต่ก็คือแบบที่ส้มใส่อยู่กับอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทีนี้เวลาสั่งรหัสคลิป 565 นะคะ เราจะได้เข้าใจตรงกันว่าเป็นผ้ารุ่นนี้ ผ้าบุหงาเกาหลีนำเข้าตัวนี้นะคะ และก็แบบนะคะ คุณแม่สั่งเป็นงานคอกลมได้เลยตัวนี้กับตัวนี้ หรือตัวนี้เนี่ยจะเป็นงานผ่าติดกระดุมด้านหน้า ซึ่งราคาน้องไม่เท่ากัน สั่งคอกลมแล้วตามด้วยหมายเลขสีได้เลย แล้วก็ตามด้วยไซส์นะคะ หรือสั่งผ่าหน้าแล้วก็ตามด้วยหมายเลขสีนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มจะแปะสีไว้ให้ว่ามีสีไหนบ้างนะคะ แล้วก็เป็นงานสั่งตัดนะคะสำหรับราคานะคะคุณแม่คะราคานะคะแบบที่ส้มใส่ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นงานคอกลม ตัวนี้เนี่ยเป็นงานคอกลมใส่ง่ายๆสบายๆแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่แบบลดแล้วนะ อย่างที่บอกไปว่าโปรโมชั่นเดือนสิงหาคมเนี่ยมี 2 อันนะคะ มี 2 อัน โปรแรกก็คือลดราคาไปเลยภายในแบบสินค้าตัวนั้นนะคะ ซึ่งงานผ้าเกาหลีปกติจะราคาขึ้น 2,000 กว่าอยู่แล้ว ตัวนี้ให้ไม่ถึง 2,000 นะคะ ปกติจะเป็น 2,200 เนาะคือ 2,190 ตัวนี้ค่ะ ตัวที่ใส่อยู่จะราคา 1,990 บาทเท่านั้นนะคะ คุณแม่ได้งานผ้าลูกไม้เกาหลีนำเข้าแบบนี้ไปเลยนะคะ แบบนี้ตัวนี้นะแบบที่ใส่อยู่นะคะ ไซส์ 36 จนถึง 44 ราคา 1,990 บาท ส่วนอีกอันนึงตัวนี้นะคะ เขาจะมีความยุ่งยากในการตัดเย็บเพิ่มขึ้นนะคะ นั่นคือจะผ่าติดกระดุมด้านหน้านะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ด้วยหางเป็ดให้แบบนี้ด้วยนะคะ หางแบบเนี่ยสวยด้วยตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นงานอ่ะขอค่ากระดุมเหอะกระดุมยังสวยเลยค่ะคุณแม่คะขนาดนี้กระดุมยังปังค่ะยังเลิศขนาดนี้สำหรับตัวนี้นะคะ ถ้างานผ่านหน้าตัวนี้จะขอเป็นลดให้ 100 เหมือนกันจาก 2,290 เหลือเป็น 2,190 บาท และตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้จะอัดกาวให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่อัดกาวนะ เพราะว่าถ้าตัวนี้อัดเนี่ยผ้ามันจะดูแข็งเกินไปแล้วมันจะใส่ไม่ได้สบาย แต่ตัวนี้เนี่ยเราต้องการแบบที่ดูเป็นทางการและ firm นิดนึงเราจะอัดกาวให้นะคะ ซึ่งราคามันจะไม่เท่ากันนะคะ และก็มีเฉดสีให้เลือก 12 เฉดสี เดี๋ยวจะขึ้นเฉดสีไว้ให้นะคะ และคุณแม่จดเฉดสีที่ต้องการ แล้วก็เลือกแบบที่ต้องการ แล้วก็เลือกไซส์ที่ตัวเองต้องการนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยสั่งลูกไม้กับของร้านทางร้านเรานะคะ ของเรานะคะ อกจริงเท่าไหร่บวก 2 นิ้วเป็นไซส์เสื้อ ยกตัวอย่างเช่น อกจริง อกจริง ๆ แบบไม่ต้องเผื่อนะคะ ก็คืออก 38 ไซส์เสื้อที่กำลังใส่สวยนะคะ คือ 40 นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่บางคนก็ชอบใส่สบายหลวมๆบางคนก็ชอบใส่ฟิตอะไรอย่างนี้นะคะ แต่แนะนำกลางๆแบบนี้ อกจริงเท่าไหร่บวก 2 นิ้วเป็นไซส์เสื้อ ถ้ามีปัญหาส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายที่แบบเป็นกังวลว่าคุณแม่เป็นคนมีรักแร้นะ เป็นคนต้นแขนใหญ่นะ เป็นคนมีพุงนะ อะไรอย่างเงี้ย สามารถแจ้งได้นะคะ วัดให้หน่อยหน่วยเป็นนิ้วแบบไม่ต้องเผื่อนะคะ เพราะยังไงเราเป็นงานตัดใหม่ให้ทุกตัวอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถปรับปรุง pattern ให้ได้เนาะตามนั้นนะคะ ขออนุญาตอธิบายละเอียดนิดนึงนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบแรกก่อน แบบแรกจะเป็นงานคอกลมแขนบานนะคะ ก็คือตัวที่น้ำส้มใส่อยู่นะคะ ตัวนี้นะตัวนี้งานคอกลมนะคะ คอกลมใส่ง่ายๆ เป็นน้องจะเป็นคอกลมปาดแบบนี้นะคะ คอกลมปาดแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็กำลังสวย คือแต่งเซาะลูกไม้มาประดับตกแต่งให้รอบคอเลยแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานคอกลมปาดค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่เห็นไหมปาดแบบกำลังสวยด้วยนะคะสำหรับ pattern ตัวนี้นี่ปาดกำลังสวยกำลังดีเลยค่ะตัวนี้นะคะ งานจะเป็นคอกลมปาด แล้วก็สลับแขนค่ะ ตัวนี้นะคะ คุณแม่คะจะได้เป็นแขนระบาย 2 ชั้นแบบนี้นะคะ ซึ่งชั้นในน้องจะมีความเป็นแบบว่าเป็นกระบอก คือมันจะไม่ได้บานทั้ง2ชั้น ตัวนี้มันจะมีความแบบเป็นอย่างนี้ คุณแม่คะ อันนี้คือดีไซน์ใหม่ คือมันจะไม่ได้บานแบบบานทั้ง2ชั้น ด้านในมันจะมีความแบบบานน้อยๆ และเป็นกระบอก และด้านนอกก็เป็นบานจับจีบน้อยๆอีกทีนึงนะคะ ใส่ก็คือถ้าใครไม่ชอบความแบบที่มันเวอร์เกินไป ตัวนี้เหมาะมากนะคะ แล้วก็ แบบแต่ก็ไม่ได้เรียบเกินไปนึกออกไหมคะถ้ามันเป็นกระบอกเรียบๆเลยก็ได้สั่งตัดแบบนั้นก็ได้นะคะหรือถ้ามันเป็นแบบนี้คือมันก็จะแบบดูมีอะไรสักเล็กน้อยนะคะดูแบบว่าดูเก๋ๆดูมีอะไรดูมีความแพงดูน้อยแต่มากแต่แพงนะคะแต่ว่าคือไม่ได้แบบบานแบบบานเยอะๆ2ชั้นอะไรแบบนั้นนะคะอ่ะตัวนี้นะคะดีไซน์ใหม่เก๋ไก๋แขนของเราคือด้านในจะเป็นกระบอกแบบบานนิดนึงและด้านนอกก็คือจะเป็นแขนบานแล้วก็จับรูดนิดนึงนะคะดีไซน์แขนจะเป็นแบบนี้สำหรับตัวนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นแบบว่าทรงปล่อยเลยนะคะแต่จะมีการช้อนเอวให้อย่างที่เห็นค่ะส้มอก33นะคะคุณแม่ค่ะก็คือตัวเล็กนะแต่ว่าน้องส้มใส่38ในการรีวิวเพราะฉะนั้นนะคะนี่ค่ะมันเป็นเสื้อที่ไซส์ใหญ่กว่าตัวหนูนะแต่คุณแม่จะเห็นว่ามันมีความช้อนเอวได้เลยนะคะ pattern ของเราจะช้อนเอวให้นะคะแต่ตรงกลางตัวนี้จะไม่เราจะไม่มีเส้นคัดแล้วก็ไม่ได้มีตีเกตให้นะคะข้อแรกของงานแบบนี้เลยนะคะก็คือเราจะไม่ผ่าลายลูกไม้คุณแม่จะได้ลายโชว์ลายลูกไม้แบบเต็มๆแบบนี้ซึ่งลายเขาสวยผ้าเราแพงเราต้องโชว์ลายนะคะคุณแม่จะได้โชว์ลายลูกไม้เต็มๆและข้อดีอันหนึ่งก็คือเราขาย พูดตรงๆว่าเราขายผู้ใหญ่นิดนึงเพราะฉะนั้นเราก็จะแบบไม่ได้อยากหลายคนคือไม่ได้อยากจะใส่ฟิตหรือรัดมากเกินไปนะคะใส่ทรงนี้แหละสบายแต่ก็ยังมีส่วนทรงองค์เอวเนี่ยค่ะคุณแม่ลองดูเห็นไหมคะจะมีความช้อนเอวให้เล็กน้อยแบบนี้นะคะและใส่สบายด้วยนะคะไม่ได้ฟิตมากซึ่งตัวนี้สามารถเก็บไว้ใส่ได้แบบนานๆนะอาจจะแบบเก็บไว้ใส่ได้ปีนี้ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าน้ำหนักบวกลบนิดหน่อยอะค่ะงานที่ไม่ได้ฟิตมากสามารถเก็บไว้ใส่ได้หลายงานนะคะน้ำหนักแบบบวกลบโล2โลอันนี้ยังใส่ได้อยู่นะคะแบบมันไม่ได้ฟิตเนาะไม่ได้มีเส้นคัดนะคะเราสำหรับงานตัวนี้แบบที่1แบบคอกลมนะคะแบบคอกลมนะคะก็จะมีซิปให้ด้านข้างนะคะแล้วก็บริเวณสะโพกคือผ่าให้ด้วยแบบนี้นะคะคุณแม่จะได้แบบนี้ด้านหน้าเห็นเป็นลุคนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ จะโชว์ลายลูกไม้เต็มๆนะคะซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นงานผ้าบุหงาเกาหลีนะคะลายเขาจะสวยปราณีตมากๆเดี๋ยวจะขึ้นลายให้ดูชัดๆไปด้วยนะคะแต่ว่าอันนี้ขออนุญาตให้ดูลายในนี้ตัวนี้แล้วกันอันนี้คือลายเขา เห็นไหมคะคือรายละเอียดยิบเลยแล้วก็คือความดอกรอยคือแบบรอยชัดนูนชัดแบบนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะเอานิ้วเขี่ยรอยขึ้นได้เลยแล้วคือมันมีความนูนชัดเพราะมันรอยไงมันก็เลยเห็นชัดและนูนชัดแล้วคือลายอ่ะจะสังเกตว่าลายมันจะแบบปราณีตสวยงามมากกว่าลายปกติทั่วไปด้วยนะคะลายชัดเลื่อมระยิบระยับทั้งตัวอันนี้คือลายผ้าตัวนี้จะเป็นงานผ้านำเข้าจากเกาหลีค่ะเป็นผ้าลูกไม้เกาหลีนะคะตัวนี้ถ้าอันอย่างที่ทุกคนรู้เนาะอยู่กันมานานนะคะถ้าตัวไหนเป็นผ้าแบบส้มขายผ้าตามราคาเนาะลูกไม้แล้วขายตามราคาถ้าตัวไหนราคามาแพงผ้าแพงนะคะผ้านำเข้าจริงๆราคาก็จะประมาณนี้แต่ว่าอันไหนถ้าผ้ามันราคาไม่ถึงส้มก็จะขายราคาเบาให้อยู่แล้วนะคะทุกคนน่าจะรู้กันเนาะอ่ะตัวนี้นะคะนี่ให้ดูลายผ้าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสำหรับตัวผ่าหน้าเนี่ยแบบเขาจะอลังนิดนึงนะคะซึ่งส้มทำมาให้คุณแม่เลือก2แบบไงนะคะเพราะว่าบางคนไม่ได้แบบอยากใส่ให้มันจริงจังขนาดนี้บางคนแบบว่า แม่มีอายุแล้วใส่แบบนี้ไม่ได้อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยส้มก็เลยทำแบบนี้มาให้เลือกนะคะถ้าคุณแม่รู้สึกว่าอยากใส่ได้เรื่อยๆใส่ได้นานๆอ่ะเลือกแบบนี้ไหมแบบนี้ส้มทำมาให้เลือกแบบนี้ก็ได้นะคะตัวนี้นะคะหรือถ้าใครต้องการความแบบเป๊ะปังคุณแม่แบบอยากเป็นเจ้าภาพแบบอลังอลังคุณแม่ก็เลือกแบบนี้ไปนะคะซึ่งราคาต่างกันแค่100เดียวตัวที่ส้มใส่อยู่ค่ะ 1,990 บาทนะคะลดราคามาให้แล้วนะคะจากช่วงนี้แล้วก็แถมเข็มกลัดเพชรให้1ชิ้นขออนุญาตคะรายให้นะคะเป็นโปรโมชั่นเดือนสิงหาคมเท่านั้นค่ะก็โปรโมชั่นเดือนสิงหาคมนะคะต่อแรกคือลดราคาให้จากราคาของอยู่แล้วแล้วก็ต่อที่2ก็คือแถมเข็มกลัดเพชรให้1ชิ้นนะคะส่วนตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูแบบกันนะคะเดี๋ยวถ้ามาเปลี่ยนให้ดูเดี๋ยวไปใส่ให้ดูนะคะตัวนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ 2,190 บาทขออนุญาตขึ้นมาแค่100เดียวแต่ว่า100เดียวคุณแม่คะแต่ว่าการตัดเย็บคือยุ่งยากกว่าแน่นอนมีค่ากระดุมเพิ่มขึ้นนะคะและคือก็ด้านหลังคือคุณแม่ลองดูแพทเทิร์นนี่ค่ะอยู่ในไม้ยังเห็นเป็นความแบบเป็นตูดเป็ดแบบนี้นะคะน้องรสมากจริงๆนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะสำหรับตัวนี้จะอัดกาวให้ด้วยนะคะเพราะเราต้องการความ firm อยู่ทรงสวยนะคะอารมณ์เสื้อมันจะต่างกันถ้าอยากได้ใส่สบายๆมาตัวนี้ถ้าอยากได้แบบความเป๊ะปังไปตัวนี้นะคะเพิ่มแค่100เดียวแต่งานยุ่งยากขึ้นเยอะเลยคุณแม่เห็นไหมคะนะคะทางนี้ทางนั้นก็คือไม่ได้คิดอะไรนะคะ เอาให้แบบอยากอำนวยความสะดวกให้ถ้าแบบว่าอยากใส่สบายคุณแม่เลือกคอกลมธรรมดาถ้าอยากใส่สวยเป๊ะๆปังๆแบบหรูๆตัวนี้ 2,190 บาทดูงานนะน้องจะเป็นงานคอกลมแบบนี้ผ่าติดกระดุมด้านหน้าให้และกระดุมค่ะกระดุมอันนี้คือแบบตั้งใจไปเลือกให้เลยคือน้องสวยมาก น้องจะเป็นกระดุมตัวนี้นะคะเลือกมาให้ match กับแบบ match กับงานเหมาะกับลายผ้านะคะคือภูมิใจนำเสนอมากเลยกระดุมเพราะเลือกเป็นคนแบบไปยืนอยู่นานมากในการเลือกกระดุมนะคะ match มาให้สวยแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เป็นแขนกระบอกตัวนี้นะคะแขนกระบอกยาวเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูนะด้านในนะคะทั้งทุกตัวของงานลูกไม้เราจะบุด้วยตะข่ายให้สีเฉดเดียวกันกับผ้าลูกไม้ให้แบบนี้นะคะป้องกันการระคายเคืองผิวนะคะแล้วก็นี่น้องจะเป็นแขนกระบอกยาวตัวนี้จะดูแบบ เรียบหรูดูแพงเนาะด้านหลังนะคะสำหรับด้านหลังน้องจะเป็นตูดเป็ดแบบนี้นะคะเรียกน้องเป็นตูดเป็ดนะคะน้องจะเป็นแบบนี้นะคะคุณแม่จะมีความเป็นพวงนะคะเวลาใส่แล้วเราเวลาคนเราใส่แล้วสะโพกเราดันน่ะน้องจะมีความเป็นลอนแล้วมันจะดูสง่ามากๆมันจะดูสวยมากๆสำหรับตัวนี้นะคะงานตัวนี้เนี่ยงานผ่าติดกระดุมหน้าตัวนี้นะคะจะเป็นงานมีเส้นคัดเนาะจะเป็นงานเข้ารูปแบบเข้ารูปเลยค่ะมีเส้นคัดนะคะเส้นคัดดันทรงแบบนี้เก็บทรงให้แบบนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะถ้าใครชอบตัวนี้เนาะสำหรับสีนะคะมันมีสีเยอะมาก12เฉดสีเดี๋ยวจะขึ้นสีแล้วก็ขึ้นหมายเลขให้เวลาสั่งคือสั่งแบบก่อนแล้วก็สั่งสีนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้สวยมากเดี๋ยวน้องส้มไปเปลี่ยนให้ดูนะคะแต่ว่าตอนนี้คือแบบอยากให้ดูแบบในไม้ไปก่อนว่าน้องจะเป็นประมาณนี้นะคะแบบนี้ก็สวย สินค้าเราสั่งตัดไม่นานนะคะ และแต่คิวในช่วงนั้น ซึ่งอาจจะ 3 วัน 5 วัน 7 วัน 10 วันนะคะ ยังไงสอบถามคิวกับคนรับงานได้อีกทีหนึ่งนะ ตัวนี้นะคะ รหัส 565 นะคะ สั่งแบบก่อน สั่งสีและก็สั่งไซส์นะคะ มีให้เลือกตัด 2 แบบ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ขออนุญาตอธิบายละเอียดนิดนึงนะ เพราะว่าแบบมันเป็นงานสั่งตัดเนาะ แล้วก็มันก็ราคาแบบราคาแรงสูงนิดนึง ก็เข้าใจแต่ว่ามันคุ้มเกินราคานะคุณแม่ค่ะ บอกตรงๆว่าถ้าเป็นงานผ้าเกาหลีแบบที่อื่นเขาราคาแบบกระโดดไปแล้วกว่านี้นะ แต่ร้านลูกไม้พาทำเองขายเองก็เลยได้ราคาแบบ น่ารักนะคะ ให้คุณแม่ให้คุณแม่นะคะแบบนี้นะอ่ะคุณแม่ 565 นะคะ รหัสคลิป รหัสสินค้า 565 งานลูกไม้เกาหลีผ้าตัวนี้มี 2 แบบให้เลือกนะคะ แบบแรกคอกลมนะคะ แบบแรกคอกลมแขน 2 ชั้นแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นแบบนี้นะคะ งานผ่าติดกระดุมด้านหน้าแบบนี้ เลือกแบบก่อนแล้วเลือกสีเนาะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนแบบนี้ให้ดูนะคะ จะได้พิจารณาดูว่าชอบแบบไหมแต่น้ำส้มบอกเลยว่าแบบนี้สวยนะคะ แบบนี้ทำมาเอาชื่อเอาเสียงชัดๆเลยนะคะ ในราคาแค่ 2,190 เนี่ยทำมาเอาชื่อเอาเสียงเลยค่ะทำมาเรียกยอดวิวเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะสวยมากนี่อยู่ในไม้ยังสวยขนาดนี้เลยนี่ค่ะ เห็นไหมคะขาดอยู่ในไม้ไม่มีสะโพกเราดันนะ น้องยังเป็นรอนเลยค่ะด้านหลัง นะคะ เดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนให้ดูนะคะอ่ะอันนี้ดูตัวนี้อีกแป๊บหนึ่งแล้วจะไปเปลี่ยนแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าอยากใส่สบายและใส่ได้เรื่อยๆนะคะ ตัวนี้เลยไม่อึดอัดเลยค่ะ ใส่แบบทรงปล่อยๆสบายๆตัวนี้เลือกตัวนี้ก็ได้นะคะ ผ้าเขายังไงผ้าเขาสวยอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็คือเด่นสวยเลยพอผ้าคุณแม่ลองดูลาย นี่ ด้านข้างนะ ด้านข้างก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ แบบที่1ค่ะ แบบที่1เป็นงานคอกลมค่ะ ตัวนี้ 1,990 บาทค่ะ รหัส 565 ค่ะ ตัวนี้เป็นแบบที่2นะคะ แบบคอกลมผ่าติดกระดุมด้านหน้าแบบนี้นะคะ จะเป็นงานผ้าเดียวกันนะคะ ลายเดียวกันก็คือเป็นงานผ้าบุหงานำเข้าจากเกาหลีเนาะ น้องจะมีเลื่อมและคุณแม่ดูลาย เดี๋ยวจะยืนชัดๆให้ดูลายก่อนแล้วก็ดูแบบไปด้วยนะคะ แบบนี้บอกเลยว่าสวยอลังการมาก แล้วก็แพทเทิร์นคือสวยมาก คุณแม่ดูความแบบดูความทรง นะคะ แล้วก็เดี๋ยวส้มดูหันข้างให้ดูความตูดเป็ดนะคะ เนี่ยพอเราอันนี้มันเล็กกว่าตัวหนูนะ คือน้องส้มอ่ะอันส้มออกอกจริง 33 นะคะ แต่น้องส้มมาใส่เสื้อใหญ่กว่าตัวเอง จริงๆส้มใส่ 36 น่าจะกำลังสวยกว่านี้คือแบบจะฟิตไปเลยนะคะ จะสวยไปเลย แต่อันนี้คือใส่ 38 มันก็เลยอาจจะแบบมีหลวมนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นไซส์คุณแม่เองนะคะ แล้วเรามีสะโพก แล้วเราดันสะโพกอ่ะ เราดันตัวนี้ขึ้นนะคะ มันจะยิ่งทำให้ตูดงอน มันจะยิ่งทำให้สะโพกเราสวยเลยนะคะแบบนี้นะคะมันทำให้เราดูมีสวดทรงวงเอวค่ะคุณแม่ขามันจะฟิตเข้ารูปไปเลยแบบนี้นะคะตัวนี้จะเป็นงานมีเส้นคัดนะมีเส้นคัดทั้งด้านหน้านะคะเก็บทรงช้อนเอวให้นะคะแล้วก็ด้านหลังคือสะโพกค่ะแบบนี้นะคะอันนี้คือ pattern เขาเลยนะคะขนาดหนูไม่มีสะโพกดันนะมันยังดันด้วยตัวมันเองแล้วยังสวยแบบนี้นะคะไม่ว่าจะมองแบบด้านหน้าก็สวยด้านข้างก็สวยด้านหลังขออนุญาตกระโปรงนิดนึงนะกระโปรงอยู่คุณแม่อย่าสนใจกระโปรงนะคะเพราะกระโปรงมันหลวมนิดนึงเราดูแต่เสื้อเนาะเราดูแต่เสื้อกันนะคะเสื้อคุณแม่ลองดูความทรงเสื้อด้านหลังนะคะทรงเสื้อสวยมากอันนี้คือทรงเสื้อด้านหลังนะคะทำเป็นตูดเป็ดแบบนี้ให้ด้วยนะคะสะโพกคือแบบดันขึ้นมาแล้วสวยเลยนะคะทำให้เราดูแบบมีสะโพกสวยเลยนะคะแบบนี้ ด้านหน้าดูทรงนะคะแขนกระบอกค่ะตัวนี้เน้นเรียบหรูดูดีแล้วก็ดูแพงไปเลยนะคะในราคาแค่ 2,190 บาทเท่านั้นคุณแม่ลองดูลาย แล้วดูแบบแล้วดูแบบแม้กระทั่งงานกระดุมนะคะไปยืนเลือกเองแบบว่า เอาเนี้ยแหละเหมาะดีนะคะจะดูหวานก็ได้จะดูหรูก็ได้นะคะสำหรับกระดุมตัวนี้นะคะน้องจะเป็นสีขาวตัดขอบทองนะคะซึ่งทุกเฉดสีของผ้าเราจะใช้กระดุมตัวนี้ให้นะตัวนี้คือมันเข้าได้กับทุกสีเลยนะคะน้องจะเป็นกระดุมลายกุหลาบลายดอกไม้แบบนี้นะคะแล้วก็เป็นสีขาวตัดขอบทองนะคะคือมันจะแบบเวลาเราใส่อะมันจะเห็นกระดุมนิดแบบนิดนึงแล้วมันสวยแบบนี้เลยคุณแม่ค่ะนี่ งานสวยมากแล้วคือตรงชายตัวนี้นะคะเห็นที่มันเป็นชายตัวนี้ก็คือใช้เซาะลูกไม้มาตกแต่งให้รอบตัวรอบชายเลยนะคะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะนี่นะคะนี่ ตัวนี้ถ้าใครสนใจคุณแม่สั่งรหัส 565 แล้วตามด้วยแบบคอกลมผ่าหน้าแล้วตามด้วยสีเดี๋ยวจะขึ้นชาร์ตสีไว้ให้ 12 เฉดสีเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่ใส่ให้ดูเปิดคลิปไปแล้วนะคะตัวนี้น้องจะเป็นคอกลมปาดแบบนี้นะคะแขนเป็นแขน2ชั้นด้านในจะเป็นแบบเหมือนแขนกระบอกนะคะแล้วก็ด้านนอกจะเป็นแขนแบบต่อรูดระบายน้อยๆให้ซึ่งจะได้แขน2ชั้นแบบนี้อันนี้คุณน้องส้มอยากให้คุณแม่ดูลาย งานผ้าเกาหลีเนาะผ้าจะราคาแพงกว่าบุหงาปกตินะคะแล้วคือแบบดูลายแล้วดูความเลื่อมแล้วดูความเงาคือสวยมาก คุณแม่ดูลายผ้านะคะมีให้เลือก2แบบให้เลือกสั่งตัดได้นะคะเป็นงานสั่งตัดมีให้เลือกสั่งตัดได้2แบบนะคะถ้าอยากแบบว่าเก็บไว้ใส่ได้นานๆนะอ้วนผอมบวกลบไม่กี่แบบสมมติว่าโล2โลอ่ะตัวนี้ยังใส่ได้คุณแม่เก็บไว้ใส่แล้วไม่รัดพุงพูดง่ายๆเลยพูดตรงๆให้เข้าใจแบบนี้เลยถ้าใครกังวลว่ามีพุงอึดอัดคุณแม่เลือกทรงนี้นะแต่ถ้าใครบอกว่าฉันอยากสวยแบบว่าเป็นงานสำคัญทั้งทีอยากสวยเป๊ะอยากสวยหรูคุณแม่เลือกทรงนี้ค่ะมีให้เลือก2ทรงตามแบบตามไลฟ์สไตล์ตามงานที่ไปตามสิ่งที่ชอบเลยอยากใส่สบายแต่ผ้าก็ยังสวยแบบก็ยังดูเก๋มีอะไรคือไม่ได้เรียบซะทีเดียวแขนเราก็สวยนี่นะคะแบบนี้ตัวนี้แขนก็สวยนะคะแล้วผ้า คือผ้าสวยชนะกินขาดไปเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ย ถ้าคุณแม่อยากใส่สบายเนาะมีกังวลแบบเรื่องแบบ ฟิตอึดอัดไม่ทนเป็นคนไม่ชอบใส่อึดอัดนะคะ เลือกทรงนี้ แต่ถ้าอยากใส่สวยๆเลือกทรงนี้ไปเลยนะคะ ต่างกันแค่100 เดียวนะคะ อันนี้คือทำมาเอาชื่อเอาเสียงเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ผ้าตัวนี้อัดกาวให้ด้วย ถ้าเป็นทรงนี้นะอัดกาว แต่ตัวนี้ไม่ได้อัดนะคะ ตัวนี้เน้นใส่สบาย ตัวนี้อัดกาวให้ด้วยผ่าตะกรุมหน้าให้ด้วยนะคะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่เข้าใจยังไงโทรมาสอบถามได้นะ โทรมาสอบถามวิธีการสั่งซื้อได้นะคะ หรือถ้าให้ดีที่สุดคือแอดไลน์มาค่ะ น้ำส้มจะได้ส่งชาร์ตสีผ้าให้เลือกนะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณแม่ลองกอคลิปดูนะ อันนี้ไม่ใช่การไลฟ์สดแต่เป็นการอัดคลิปวิดีโอนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่สามารถกรอคลิปไปกรอคลิปมาดูจนกว่าจะเข้าใจแล้วก็ชอบได้ว่าตัดสินใจว่าจะเลือกสีไหนจะเลือกแบบไหนนะคะ ราคาก็ต่างกันอย่างที่แจ้งนะคะ ถ้าเป็นตัวคอกลมนะคะ ถ้าเป็นตัวคอกลมตัวนี้จะราคา 1,990 บาท ถ้าเป็นตัวที่ส้มใส่อยู่นะคะ ตัวนี้จะราคา 2,190 บาทนะคะ โอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวก 50 บาทนะคะ สินค้าไม่มีผลิตก็คือสั่งตามออเดอร์ สั่งตามคิว ตัดให้ตามคิวที่สั่งมาแบบนั้นนะคะ รับรองว่าตัวนี้สวยจริง สวยทั้ง pattern สวยทั้งลายผ้าเลยนะคะ นี่ พูดซะเนิ่นนานแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป คุณแม่ลองเดี๋ยวไปกรอคลิปดูนะ กรอคลิปดูว่าใส่แบบนั้นชอบไหมหรือจะชอบใส่แบบนี้หรือจะชอบใส่สีไหนนะคะ ถ้าไม่เข้าใจโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ รับรองว่าสวยคุ้มมากซื้อของช่วงนี้คือคุ้มจริง 1 ราคาลด 2 ได้ของแถมด้วยนะคะ และก็คือผ้าแพงเนี่ยผ้าพับหนึ่งมันจะมีตัดได้ไม่ถึง 10 ตัวพูดตรงๆนะคะ ถ้าถูกใจสีไหนนะคะ รบกวนรีบโทรมาสั่งไลน์มาสั่งอันนี้พูดจริงๆ ไม่เชื่อไปเดินดูผ้าตามพาได้เลย ถ้าผ้าแพงผ้าพับหนึ่งมันจะมีไม่เยอะ แล้วมันจะตัดได้ไม่ถึงแค่10 ตัวเท่านั้นนะคะคุณแม่ ฉะนั้นถ้าถูกใจรีบไลน์มาสั่งโทรมาสั่งนะ มีหมายกำหนดการต้องไปออกงานก็คือเผื่อเวลาไว้ด้วยนะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยรหัส 565 ค่ะ แบบสวยมากจริงๆ นี่เลย อันไหนสวยก็อยากจะพูดนานๆนะคะ นี่ดูความสะโพกสวยเป็นหางเป็ดเป็นตูดเป็ดแบบนี้ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สีนี้สี pink gold ค่ะ สี pink gold นะคะ จะเป็นชมพูอมส้มอมทองค่ะ อันนี้สี pink gold นะคะ แล้วก็ สีที่2ตัวนี้จะเป็นสีครามค่ะ แล้วก็สีที่3ตัวนี้นะคะ จะไปออกเป็นน้ำตาลอมส้มก็คือตัวที่ขึ้นตัวอย่างมาเป็นเสื้อนะคะ สีที่4ตัวนี้จะเป็นสีเป็นออก เป็นชมพูกะปิเนาะเป็นชมพูกะปินะคะ แล้วก็ติดกันเลยนะคะตัวนี้ติดกันเลยค่ะ น้องติดกันเลย ตัวนี้จะเป็นสีเป็นออกชมพูอมม่วงนะคะ แล้วก็สีที่3จะเป็นสีขาวค่ะ นี่นะคะ สีขาวค่ะ แล้วก็สีต่อมาน้องจะเป็นเขียวค่ะ ซึ่งเขียวนี่สีสวยแปลกมากอันนี้เขียวนะคะ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นชมพูค่ะ แต่ว่าเป็นชมพูออกชมพูนูดนะคะ สีจะเป็นชมพูนูดแบบนี้ แล้วก็สีที่ถามกันเข้ามาเยอะเลยก็คือสีเหลืองทองค่ะ แล้วก็สีเทานะ อันนี้จะเป็นเทาเมทัลลิกนะคะ สีแล้วก็สีบานเย็น นี่สีเยอะมากอะค่ะ อันนี้สีบานเย็นนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายเป็นสีครีมงาช้างค่ะ สีนะคะ